อย่าเพิ่งเซ็นเอกสารประนีประนอมยอมความ เดี๋ยวคุณจะเสียสิทธิ์โดยที่คุณไม่รู้ตัว ผมต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นจริง คือมีเพื่อนผมท่านหนึ่งครับ มาถามว่าเอกสารฉบับเนี้ยประนีประนอมยอมความเนี่ยเซ็นได้ไหม ผมบอกว่าอย่าเพิ่งเซ็น ถ้าเราเซ็นเมื่อไหร่เราจะเสียเปรียบบริษัทประกันที่เขากำลังจะทำเคลมให้เรา เคสเนี้ยครับสามารถเบิกค่าสินไหม และเบิกค่าขาดประโยชน์การใช้รถได้เต็มมูลค่าที่แท้จริงที่ควรได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเซ็นเอกสารไปแล้ว คุณจะเสียสิทธิ์ คุณจะถูกเหมือนคล้ายๆล็อบบี้ว่าได้รับการเคลมเพียงเท่านี้ โอเคไหมครับ อย่าเพิ่งเซ็นนะครับ เข้าใจตรงกัน แต่ถ้าวันนี้พี่น้องทางบ้านอยากซื้อประกันกับคนที่เน้นบริการอันดับหนึ่งในประเทศไทย inbox มาเพจเรานะครับ เราได้รับรางวัลทั้งหมด สี่ ปีเนี่ยเราได้รับ ห้ารางวัล inbox มาคุยกันนะครับ เราเป็นตัวจริงในวงการครับ